พาชมบ้านหรูระดับ100 ล้านใจกลางพัทยาเป็นยังไงมาหาคำตอบได้ในคลิปนี้เลยค่ะ
SIRI Luxury Home วันนี้พาทุกท่านมาชมโครงการบ้านเดี่ยวระดับ Ultra Luxury Pool Villa กันค่ะ ตัวบ้านนะคะออกแบบสไตล์ Contemporary มาพร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวและระบบจากุชิแบบนี้เลยนะคะ ตั้งอยู่บนเนื้อที่กว่า 1 ไร่ใจกลางพัทยาเลยค่ะ
ตัวโครงการจะตั้งอยู่บนถนนทุ่งกลมตาลหมันพัทยา ใกล้โรงเรียนนานาชาติธาราพัฒนาเพียง 5 นาที เหมาะสำหรับครอบครัวที่มีเด็กๆเลยนะคะ เชื่อมออกถนนสุขุมวิทเพียง 10 นาที ใกล้หาดจอมเทียนและสนามกอล์ฟสยามคันทรีคลับเพียง 15 นาทีค่ะ ตอนนี้ฟ้าอยู่ที่บ้านตัวอย่างของโครงการนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าหลังนี้เป็นบ้านหลังที่ใหญ่ที่สุดในโครงการ และมีเพียงแค่หลังเดียวค่ะ เท่ากับว่าก็จะมีเพียงแค่หนึ่งครอบครัวเท่านั้นที่จะได้ครอบครองเป็นเจ้าของนั่นเอง ซึ่งเนื้อที่ดินของบ้านหลังนี้อยู่ที่ 539 ตารางวา และพื้นที่ใช้สอยมากถึง 1,965 ตารางเมตรเลยทีเดียวค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานที่มีมาให้ก็เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่เลย จัดเต็มถึง 7 ห้องนอน 9 ห้องน้ำด้วยกัน ยังไม่รวมห้องแม่บ้านแยกต่างหากอีก 2 ห้องนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูภายในตัวบ้านกันค่ะ พอเราเปิดประตูบ้านเข้ามาสิ่งแรกที่สะดุดตาเลยคือบันไดเวียนขนาดใหญ่ และ chandelier ที่โถงกลางบ้าน ช่วยสร้างบรรยากาศให้บ้านดูหรูหราโอ่อ่าตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินเข้ามาเลยค่ะ ซึ่งตัวบ้านจะออกแบบสไตล์ contemporary ที่เน้นความทันสมัยเรียบหรู และมีเส้นสายที่ดูสะอาดตา ให้บรรยากาศ modern แต่ก็ยังมีความ cozy อยู่นั่นเองค่ะ ตัว living area ของเขาจะถูกออกแบบแบบ double volume นะคะทำให้บ้านมีความโล่งโปร่งสบาย จุดเด่นของบ้านหลังนี้คือเขาจะแยกแต่ละโซนไว้ค่อนข้างเป็นสัดส่วนค่ะ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังสามารถ connect ถึงกันได้ ให้สมาชิกในครอบครัวได้มี activity ร่วมกัน ก็คือเป็นบ้านหลังใหญ่ที่อยู่แล้วไม่รู้สึกเหงาเลย ตรงนี้จะเป็น lounge area ระหว่างทางที่จะเข้าไปยังห้องนอนชั้นแรกนะคะ เอาไว้สำหรับนั่งจิบกาแฟชมวิวสระ outdoor หรือว่าจะนั่งพูดคุยกันในครอบครัวก็ได้ ถัดมาอีกนิดนึงก็จะเป็น living area แบบเล็กๆ อยู่ตรงนี้ค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปยังห้องนอน ซึ่งห้องนอนห้องนี้ก็จะเป็น master bedroom สำหรับชั้นหนึ่งนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้ก็จะมีสระว่ายน้ำ2สระด้วยกันนะคะ ก็คือสระ outdoor และ mini indoor โดยโซน mini indoor เขาก็จะมี poolside bar ตรงนี้ด้วย เอาไว้ดื่มไว้ drink หรือว่านั่งพักผ่อนดูเด็กๆเล่นน้ำก็ได้ ในชั้น 2 ก็จะเป็นโซนของห้องนอนทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะเริ่มที่ Master Bedroom กันก่อน โดยชั้น 2 เราจะมีห้อง Master Bedroom ทั้งหมด 2 ห้องด้วยกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องแรกนะคะ แน่นอนค่ะว่าไฮไลท์ของ Master Bedroom ก็คือขนาดห้องที่ใหญ่กว่า Walk-in Closet ที่กว้างกว่า และมาพร้อมห้องน้ำในตัวที่มีอ่างจากุชินะคะ และในชั้น 2 นี้เขาก็ยังมีโซน living area เล็กๆ ด้วยนะคะ ไม่ได้มีแค่ห้องนอนอย่างเดียว สมาชิกในครอบครัวสามารถมาทำ activity เล็กๆ น้อยๆ ได้ที่บริเวณตรงนี้ค่ะ โดยที่ไม่ต้องเดินลงไปถึงชั้นล่างเลย ก็เป็นการออกแบบที่ตอบโจทย์ผู้อยู่อาศัยจริงได้ดีม มากๆ เป็นยังไงบ้างคะฟ้าพาชมในตัวบ้านแล้วรู้สึกว่าบ้านหลังนี้เป็นยังไงกันบ้าง ส่วนตัวฟ้ารู้สึกว่าเป็นบ้านที่เขาออกแบบมาเพื่อให้ครอบครัวอยู่จริงๆ แต่ละห้องก็มีฟังก์ชันที่สามารถตอบโจทย์คนในบ้านได้ดีเลยค่ะ การออกแบบและการตกแต่งก็สมราคาระดับ100 ล้านค่ะโครงการดีและเพื่อนบ้านมีคุณภาพทำให้คนที่จะได้บ้านหลังนี้ไปเนี่ยได้สัมผัสบรรยากาศของ
ค่ะ
Luxury Living อย่างสมบูรณ์แบบจริงๆค่ะ หากกำลังมองหาบ้านเดี่ยวสุดหรูพร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวหลังใหญ่สุดในโครงการที่มีเพียงแค่หนึ่งครอบครัวเท่านั้นที่จะได้ครอบครอง ก็สามารถนัดชมบ้านจริงได้เลยนะคะ โทรติดต่อฟ้าได้ที่เบอร์ 0918048614 หรือว่าโทรติดต่อพวกเรา SIRI Luxury Home หรือ add ไลน์ SIRI Luxury Home มีแอดมาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ฟ้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ